สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แจ็คจุดธูปไหว้พระที่วัดบางชันได้เลขเด็ดงวดนี้ พรุ่งนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน ซึ่งก่อนหน้านี้คุณย่าเปิ้ลคุณแม่ของแจ็คแฟนฉันที่ขึ้นแท่นขวัญใจนักเสี่ยงโชคเพราะคุณย่ามักจะแจกเลขซึ่งเป็นเลขมาจากน้องคากิ และย่าเปิ้ลได้ตีเลข2ตัวจากน้องคากิเลขที่ได้คือ 15 ก่อนจะทิ้งท้ายว่าไม่ถูกอย่าว่ากันล่าสุดแจ็คแฟนฉันคุณพ่อของน้องคากิ ซึ่งช่วงนี้จะเห็นแจ็คเดินทางไปทำบุญอยู่บ่อยๆและล่าสุดได้เดินทางมาไหว้พระที่วัดบางชันย่านรามอินทราเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล แต่งานนี้แจ็คก็ไม่พลาดที่จะนำเลขเด็ดมาฝากแฟนๆกันอีก โดยแจ็คได้จุดธูปซึ่งเลขที่ปรากฏคือ 31 ทำเอานักเสี่ยงโชคแห่ตีเลขที่เหลือกันเพียบ และหลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นโพสต์ก็เข้ามาคอมเมนต์เลขต่อจากเลขที่ปรากฏในธูปของหนุ่มแจ็คกันมากมายอาทิ 362 กับ 110 แจ็ค 362 พี่ยุ 110 เลขวัดบางชัน 554 และอื่นๆอีกมากมายค่ะ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ